เห็นแล้วทูกอย่าในบรรดาที่แสดงออกมาเป็นที่แน่ใจแก่ผู้เทศผู้สอนไม่มีความสงสัยในการแสดงออกมาเพราะนั้นผู้ฟังจึงได้ผลได้ผลดน์เต็มกําลังของตนเหมือนกับเราไปเห็นเหตุการณ์ต่างๆด้วยตาของเราได้ยินด้วยหูของเราอยา่างแท้จริงแต่เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ไม่สําคัญสําคัญที่ได้รู้ได้หูด้วยตาดีเห็นเป็นเอง นำสิ่งนั้นเรื่องนั้นมาพูดย่อมพูดได้อย่างอาจาาพูดได้ตรงกับความจริงมากที่สุดได้ยินคําบอกเล่ามาพูดธรรมของพระพุทธเจ้ามาสมัยปัจจุบันนี้เป็นศาสนาบอกเล่ามาแล้วเป็นธรรมบอกเล่ายังบอกเล่ากันมาเรื่อยหาผู้รู้ความจริงไม่มีเพราะฉะนั้นถึงธรรแม้จะมีน้ําหนักมากเพียงไรตามหลักธรรมชาติของธรรมก็ตาม ยาสายผู้นำมาไม่แน่นอนภายในจิดใจออกมาแสดงเรื่องความไม่แน่นอนนั้นจะให้ผู้ฟังแน่นอนได้อย่างไรนะอยู่ที่ตรงนี้เมื่อผู้แสดงก็ไม่แน่ใจผู้ฟังจะเอาความแน่ใจมาจากไหน,นผลแห่งความไม่แน่ใจทั้งผู้เทศผู้ฟังก็คือไม่ได้ผลเท่าที่ปวดนั่นเองเลยกลายเป็นเรื่องเทศเป็นพิธีฟังเป็นพิธีไปเสีย ทั้งพุทธการท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าเทศก็ดีพระสาวกเทศก็ดีเทศทอดออกมาจากใจที่รู้จริงเห็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเป็นเช่นั้นผู้ฟังก็ถึงใจเพราะเทศอย่างถึงใจเพราะรู้ความจริงอย่างถึงใจการเทศจะไม่ถึงใจได้อย่างไรจะเทศมากเทศน้อยขนาดไหนลึกตื้นหยาบเพียงไรก็อ,ออกมาจากความรู้แล้วเห็นแล้วทุกอย่าง ผู้ฟังจึงได้รับผลรับประโยชน์เป็นความหนักแน่นภายในจิตใจขณะที่ฟังมีต่างกันดังนี้พอ,อมาขั้งพิธการกับสมัยทุกวันนี้ต่างกันอย่างไรคือต่างกันตรงนี้เองพังว่ดส่วขากระทำจกักได้ชอบแล้วผู้ปฏิบัติชอบแล้วยังหนักตรงนั้นแลรู้ชอบตามหลักธรรมนั้นแล้วยัง ถ้าปฏิบัติไม่ชอบรู้ไม่ชอบเนี่ยจะแสดงออกมาด้วยความชอบทาได้อย่างไรผู้ฟังจะได้รับผลได้รับประโยชน์ให้เต็มเม่เต็มหน่ได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ท่าน,นขอให้ทุกองค์ทุกท่านตั้งใจประพฤติปฏิบตัติให้เห็นความจริงภายในตนเองดังพระพุทธเจ้าในสาวรทั้งหลายที่ท่านรู้ท่านเห็นมาตั้งแต่กลางพุทธการเพราะการปฏิบัติดีปฏิบตัดดบติชอบเท่านั้นที่จะสามารถ ลื้อฟื้นทมของกิงขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจนได้ประจักษ์จัดเพราะธรรมทั้งหลายไม่อยู่ที่ใดใจเป็นภาชนะอันสำคัญสำหรับรับรองธรรมได้อย่างเป็นเม็ตตาหนุ่มกิน้าอากาศก็เป็นผ้าอากาศไปโลกก็เป็นโลกไปธรรมเป็นธรรมใจเป็นภาชนะที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการรับธรรมเช่นเดียวกับเหมาะสมกับก,บการรับกิเลส สิ่งที่เป็นค่าศึกต่อธรรมนั่นแหละท่านเรียกว่าคือการปฏิบัติก็เพื่อรื้อเพื่อถอนสิ่งที่ปกคลุมหุ่มห่ออันเป็นของจำปลอมนี้ออกจากใจนดยการประพฤติปฏิบัติชอบความประพฤติปฏิบัติชอบนั่นแหละเป็นดุบายวิธีที่จะรื้อถอนสิ่งปกคลุมหุ่มห่อจิตใจออกได้ถ้าปฏิบัติไม่ชอบอย่างไรกอบไม่ได้ไม่มีทาง ก็ไม่ถูกกับหลักมัชฌิมาคำหลักมัชฌิมาก็คือความเหมาะสมการปฏิบัติเหมาะสมควรจะแก้พิเลสประเภทใดได้ก็แก้ได้ตามความเหมาะสมของการปฏิบัติท่านจิงยกท่านหนึ่งธรรมมาพิจิตมมาทั้งกับโอ่งเป็นโอค์ปัญญาไม่มีความเจเลี้ยวฉลาดคิดหลายแง่หลายสัรหลายขมอุบายวิธีการแก้ไขตัางๆต้องพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงหลายแง่หลาย ผมไม่นั้นไม่ไมไมทานกับพี่ดซึ่งมีความแห้มคมอยู่มากภายในจิตใจของเรามีธมรรมะเท่านั้นที่สามารถจะป,าปราบปรามพิเดนได้ธรรมะเครื่องเครื่องมือที่จะป,าปราบปรามพิเดชก็คือสติปัญญาเป็นหลักสาคัญมากทีุ่ดมีเลยปฏิบัติมาเป็นกําลังความสามารถไม่เห็นอันใดยิ่งไปกว่าสติปัญญามี ศัทธามีความภาพเพียรเป็นเครื่องมือหลักสติปัญญาเป็นเครื่องบุกบึกพิจารณาอะไรถ้ามีสติมันก็รู้ได้ชัดมีปัญญาสอดส่องมองทะลุไปได้ไม่ครั้งใดก็ต้องครั้งหนึ่งเห็นไปได้เดือําดือดครั้งพุทธการกับครั้งนี้มันต่างกันดังที่ว่ามานันคือผู้ปฏิบัติก็กลายเป็นเรื่องพิธีไปเสียสับแต่ว่าปฏิบัติสับแต่ว่าเรียน ไม่เรียนด้วยหวังความรู้จริงเห็นจริงในธรรมแล้วประพฤติปฏิบัติตามการที่ศึกษาเราเรียนมานั้นเพราะฉะนั้นเรียนได้มากน้อยจริงไม่กระเทือนกิเลสแม่นิดเดียวเลยหนังทะลอกกันิดหนึ่งก็ไม่ได้ยิ่งเรียนมากเท่าไหรก็ยิย่งเป็นการสั่งสมกิเลสมากเพื่อความสําคัญของต,วตนว่ารู้ว่าฉลาดได้เรียนอัดเรียนทร,รม,มาก,มากนี่แหละความกลายเป็นกิเลสขึ้นมาเป็นที่ตรงนี้ด้วยความสําคัญของต,ตนเอง ถาเยียนเพื่อจะรู้อัดรู้ทำจริงๆไม่เป็นอย่างนั้นเรียนรู้ตรงไหนจุดใดบทใดบาตรใดนําไปพิจิตรพิจารณานําไปแต่กกองจนเห็นเหตุเห็นผลความลึกซึ้งอย่างละเอียดแห่งบทธรรมนั้นๆผู้นั้นแหละชื่อว่าผู้ปริยัตเพื่อปฏิบัติจริงทีนี้ปฏิบัติก็มีความจดจ่อต่อเนื่องกันเรื่องข้อปฏิบัติที่ถูกชอบจริงๆนี่ก็เป็นบาตรฐานเพื่อปฏิเวทคือความรู้แจ้งแจ้งตลอด ให้ทำโดยลําดับลาดับคํวมากวิเว,เวทะธรรมนี้ไม่หมายถึงจะรู้ทีเดียวพื่พลาดให้เสร็จเลงคือรู้ไปโดยลําดับลําดับตามกําลังของสติปัญญาจทธาความเปลี่ยนของตนตลอดถึงความรู้แจ้จงนี้อินทั่วถึงในจิตใจนี้ไม่มีอะไรลี้ลับมันจะรู้ตลอดทั่วถึงผู้ปฏิบัติอย่ามองที่อื่นใดให้นอกเหนือไปจากใจซึ่งเป็นตัวสั่งสมกิเลสหรือเป็นโรงงานผิด กิเลสเป็นส่วนมากยิ่งกว่าจะผลิตธรรมลอมองดูตรงนี้อย่าไปฆ่าสถานที่นั่นที่นี่การไม่ล่ำเวลาหรือผู้ใดจะมาช่วยเราให้ตั้งอัตตาเหิตัณโนาโถเป็นที่พึ่งของตนต,ตนนั้นแหละเป็นผู้จะถอนกิเลสเพราะการสั่งสมกิเลสไม่ได้มีผู้ใดมาสั่งสมให้เราเป็นคนสั่งสมเองมาตั้งแต่ไหนเมื่อเมื่อไรไม่ทราบน,นี้เราจะคว้ให้ผู้ใดมาต่อถอนกิเลสประเภทต่างๆให้เรา ตถาค้าโรตถาคาตาพระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ตุ้มแห่หจิจังอาตตังความเพียรเป็นเครื่องแปะเผาขีดให้ท่านทั้งหลายพึงทาเองพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้ชี้บอกอุบายแนวทางเท่นานั้นการทํางานเป็นนาทีของท่านทั้งหลายจะทําเองนี่ท่านสอนไว้อย่างนี้เราก็เป็นลูกศิษย์ตถ,ถาคต ก็หนึ่งว่าได้รับโอวาทของพระองค์อยู่ทุกปัตด้วยสัจธรรมที่แสดงอยู่กับตนเยี่ยตังหน้าตังตาประษษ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 พฤติปฏิบัติการแต่เีเรประเภทต่างๆซึ่งย้วนแล้วแต่เป็นภัยทั้งนั้นไม่มีเบี้ตัวใดที่จะเป็นคุณต่อจิตใจของคนของใจมีแต่เป็นโทษทั้งนั้นมากน้อยก็ตางและไม่มีใครที่จะรู้อย่างถึงจิตถึงใจเห็งโทษห็นคุณอย่าง ชัดเจนเหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระสาวกอรหันท่านท่านรู้ทั้งโทษทั้งคุณของกิเลสและของธรรมท่านจึงนำมาสอนด้วยความตุกตั้งแน่นยันสอนใครก็เมื่อต่างคนต่างมุ่งความจริงอยู่แล้วทําไมจะไม่เข้าใจและทําไมจะไม่ดูติดในธรรมทีท่กานสอนเพราะธรรมเป็นธรรมชาติที่มีรสชาติหนืองก็กลิ่นใดในโลกครัพเจสร้างธรรมะโซกินาสุเนี่ย รถแทงทันชนะรถทั้งปวงเอามาทั้งปวงก็หมดทำมีมีรถมีชาติอย่างนั้นถ้าปฏิบัติให้มีรถมีชาติหูมีตามีให้ดูผู้มาศึกษาอบรมอย่าคอยฟังแต่ครูวาจาย์จะบอกจะกล่าวแนะนำสั่งสอนหรือขึ้นธรรมะนะโมตัสสะทิจวเถกผู้มาใหม่คอยดูผู้อยู่เก่าผู้อยู่เก่าทํายังไงให้สังเกตดูหูมีตามีให้ดู ให้ฟังนั่นเป็นการศึกษาอยู่ในตัวครูว่าอาจารย์สอนเป็นอีกอย่างเราศึกษาจากจากคณะที่ทำถูกต้องอยู่แล้วนั้นเป็นอีกอย่างเขียงข้อวัดปฏิบัติตอนเช้าตอนเย็นมีการทําอย่างไรบ้างเราอยากถือว่าเราเป็นพระอาคารตุก,กะเราอยากถือว่าเราเป็นพระแขกเราเป็นพระของรพระพุทธเจ้าด้วยกัน เป็นฆาลูกศิตษะพุทเหมือนกันหน้าที่การง,งานข้อวัดปธิบัติเป็นหน้าที่ของเราจะต้องทําเพื่อกําจัดกิเลสด้วยกันไม่มีอะไรผิดเปลียนกันทางการมาศึกษาให้ศึกษาดีดตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัต,บติทั้งกิจภายนอกทั้งงานภายในคือจิตตะภาวานาทําให้ถึงเหตุถึงผลถึงความจัดความจริงเรื่องมรรคผลนิพพานจะพ้น อำนาจของความเพียนนี้ไปไม่ได้ไม่ว่าสมัยใดๆต้องมัรผลนิ่พานต้องปรากฏกขึ้นได้เพราะความเพียนของผู้ไม่ทออ้อถอยการฝึกหัดขอบรมทานนาผู้เริ่มต้นยังไม่เข้าใจในโยงทอวน,นาเราสังเกตบทธรรมบทต่างๆที่เรียกว่ากรรมฐา,านฐานที่ตั้งแ่งงานคืออะไร สอนเจาสารุมาโลมานาขาทันตาต่โตตั้งแต่วันมันบราชาทั้งหมดมานั้นมีความหมายอย่างไรโลกนี้ติดผมขนเล็บฟันหนังเหล่านี้เป็นสัมผัสท่านถึงสอนเรื่องผมเรื่องขนเรื่องเล็บเรื่องฟันมันมีทุพรรณทันฐามีมีของที่น่ารักน่าจอบใจที่ตรงไหนนอกจากเป็นของปฏิตรกรโดยโลกธรรมชาติงมันแล้วเท่านั้นมันทั้งไปถึงหนังคนเราเมื่อไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้ หาความสวยงามไม่มีเลยนะ้รับผู้หญิงผู้ชายจะเป็นชาติชั้นบรรณหน,นก็าตามคนเราเมื่อไม่มีหนังแล้วดูกันไม่ได้ะท่านสอนไปเพียงหนังเพราะเวลานั้นเป็นเวลาที่จำเพาะซึ่งไม่ควรจะสอนอามากมายแต่อย่างไรก็าตามตาโจนั้นหนังครอบหมดในอาการส,สามสิบสองถ้าหลบหนังออกลงมือซีคนดูได้ไหมดูไม่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเรื่อง มองดูแล้วเป็นของปฏิกูลน่าเปียดน่าเบื่อหน้าหนาเสียทั้งหมดที่เกิดความรักความชอบกันก็เพราะมีหนังหุ้มหอนั่นเองหลงผิวบางๆเท่ากระดาษนี่เท่าใบลานนี่ก็ไม่ได้แล้วเจอเราโง่ขนาดไหนมนุษย์ัรก็รู้อยู่แล้วว่าผิวบางๆตอนนั้นเป็นเครื่องหลอกตาก็ยังเชื่อเข้าไปข้างในนั้นเป็นปุโพโลหิตน้ำเน่าน้ำหนองเต็มไปหมดด้วยของปฏิกูลนิปาชาผีดิเราพิจารณาอย่างนี้ทั้งรับ พิจารณาเข้าพิจารณาออกไร้ตลบทบทวนทําไมไม่เข้าใจตามความจริงเพราะความจริงมีอยู่เป็นประจักษ์ในแต่ละบุคคลบุคคลใาพิจารณาอย่างนี้ดแบบังนั้นู้ที่จักราขยายออกไปถึงอาการสานที่สองการในตะนแ้กแต่ความถนัดในขณะที่ภาวนาให้กําหนดจะกาหนดพุทโธเป็นคําบริกรรมทำโมสังโฆก็ได้ เราจะกำหนดอนาปาณสติคือลมหายใจเข้าออกก็ได้ลมนั้นสัมผัสที่ตรงไหนมากกว่ากันเป็นด่างจมูกสัมผัสลมสัมผัสมากกว่ากันก็ให้ตั้งความรู้ไว้ที่นั้นตั้งสติไว้ที่ตรงนั้นให้รู้เวลาลมผ่านเข้าผ่านออกรู้อยู่อย่างนั้นไม่ต้องไปคาดไปหมายถึงเรื่องมรรคผลวิพานใดๆนอกเหนือไปจากงานที่กำลังทำอยู่ในเวลานั้นเรียกว่าในวงปัจจุบันยิตเมื่ออาศัย สติคอยควบคุมให้ทํางานอยู่เสมอก็ไม่สาดแสบไปในที่อื่นๆย่อมตั้งหน้าทําการทํางานแล้วก็จะเป็นความสงบขึ้นมาเมื่อเป็นความสงบขึ้นมาแล้วความสบายความเย็นไม่ต้องพูดความแปลกประหลาดอัศจรรย์ต้องปรากฏขึ้นจากความสงบนี้ก่อนอีกขอให้พากันที่นี้ขึ้นมนาะให้ได้ทรงมากทรงผล อย่าให้ยินแต่ข่าวว่าข้างพุทธการองค์นั้นสมเด็จอยู่ที่นั่นสมเด็จพระโสดาสกิธานาคา,ารอรหันดูที่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอยู่ในเขาลงนั้นรงนั้นอยู่ในป่านั้นแล้วข่าวเราไม่มีอะไรเลยมีแต่ขี้หมูลาขี้หมาแห้งเต็มตัวเพราะความเพียรไม่เป็นท่าศรัทธาไม่มีผลประโยชน์จะเกิดขึ้นได้ยังไงก็เลยมีแต่ศาสนาขา่ขาวข้าวังแต่ข่าวคนอื่นข่าวของตัวไม่ไม่ไม่ได้เรื่อง ตัองแต่ข่าวท่านไปสวรรค์นีพานกันขาวเรามีแต่จมอยู่กับนรกคือความรุ่มร้อนของใจตลอดเวลาความรุ่มร้อนแม้แต่เป็นขึ้นมานิดหน่อยมันก็ยังมีเป็นความทุกข์ไม่ใช่นอนพอที่จะเป็นที่นีนอนใจได้อย่างไรพากันวิจารณาถ้าการปฏิบัติยังมี มรรคผลนิพพานก็อย่างนี้คือมรรคผลนิพพานนั้นจะเกิดขึ้นจากการปฏิบัตินิพพานไม่ข,ขึ้นกับการสถานที่ใดเป็นสําคัญยิ่งกว่าการปฏิบัติใ่สถานที่ที่บําเพ็ญนั้นย่อมอำนวยความสะดวกให้แก่การบาเพ็ญได้ดังพระพุทธเจ้ารงสอนมาล,ลุคโมลูลเซน,นาสนังมิทาบยก็าตตาเตย,ยาวัวังมิรทราบโกายนโนดล้มไม้ทายเขาลุคขมูลเมตตา ก็ห่ายยิ้มเขาที่ตรงไหนเป็นที่สะดวกสบายแก่การประกอบความเพียรขอให้เธอทั้งหลายไปอยู่ในฐานที่ะนั้นไม่ทุ๊บปั้นหุนายสะดวกแก่การมันเพิง่งเพียรนะ่ะคือเป็นเครื่องสนับสนุนความเพียรของเราได้ดีแต่อย่าลืมว่ากิเลสนั้นอยู่ภายในจิตใจไปยูนในปา่าถ้าความเพียรไม่มีสติไม่เป็นท่าก็เหมือนกับกระรอกกระแตที่เขาอยู่ในปา่าก็มีนิสิตวิโสอันใดที่พระเจ้าทรงสองนนี้เพื่อสนับสนุนถึงเรื่องความเพียรของเรา ที่ดีอยู่แล้วให้รับความสะดวกยิ่งขึ้นไปอำนวยความสะดวกมากขึ้นจนถึงขั้นบรรลุได้ในธรรมขั้นต่างๆจนถ,ถึงอา,าหารรผลผสเจ้าจดร้อนๆอ,อยู่กับธรรมของพระเจ้าบรรดา,ามาผลิพานไม่อยู่ในที่อื่นใดดู่ด้วยกันกับธรรมของพระพุทธเจา้าคือสวดขาตร,รมท่านตรัสไม้ชอบแล้วขอให้ปฏิบัติให้ชอบเถิดเรื่องมาผลิพานไม่มีผู้อื่นใด ที่จะมีอำนาจรัศาีมากีดกันหววห้ามไม่ให้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นได้รับผลเป็นที่พึงใจนอกจากที่ในหัวใจของเราเท่านั้นมันกั้นกลางไม่ให้เรารู้เราเห็น,นผลที่ผ่านบ้างเพราะเราเชื่อมันเราลืมตัวเราหลงมันกลมายาข้างนั้นมีมากเปแจะทาความผับเปลี่ยนยเรื่อยๆนั่น,นมันก็แสดงอุปสรรคอีดฝังเข้ามาเสียทําให้ไม่เป็นเม็ดเต็มหน่วย กลัวจะจะล้มจะตายกลัวยังไม่ได้หลับได้นอนกลัวจะเป็นความลําบากซึุ่่มแล้วทั้งจะเป็นคนนยาของกิเลสหรือเป็นท่าเป็นทางนี่เราก็กอดกรรมฐานยีนเฉยเพียสายเรามานะะักขานตาตะโต,ตอยู่ในตัวของเราเราก็พานั่งนอนนั่งนอนทับนั่งทับอยู่นั้นไม่ได้เลือกอะไรจากกรรมฐานตามที่ท่านสอนไว้ลวผลพานก็จะเกิดขึ้น,นจากการพิจารณารผู้แจ้งเหงจริงในสิ่งนี้แล้ว S 1> <S 1> ก็ไม่เกิดได้เพราะเราไม่รู้ชายเป็นองค์รัชจัย์มากไม่มีสิ่งใดเสมอในโลกนี้เลวก็เลวมากถ้ากิเลสพระให้เป็นในทางที่เลวกิเลสไม่ได้ทำจิตใจให้มีคุณค่านอกจากจะทำให้เสื่มคุณภาพของใจลงไปโดยลำด,ดับทำเท่านั้นเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นโดยลำด,ด,ด,ดับจนกระทั่งถึง มีคุณค่าถึางเต็มภูมิฉะนั้นเราไม่ได้มุ่งมาหาเยี่ยเยียไม่มุ่งมาพัฒนาจิตใจของตนให้มีคุณค่าลงไปเรามุ่งเพื่ออาจเพื่อทำเพื่อการส่งเสริมจิตใจให้มีคุณค่าขึ้นเดื่องดับจนกระทั่งถึงเต็มภูมิของใจที่มีคุณค่าต่างหากะฉะนั้นจึงเห็นความสําคัญของความภาเพียรอย่ารุนละอย่าท้อถอยหนึ่งปัจฉมีอยู่อย่งทุกผลใครเกิดมา มันปาท่ามันมาพร้อมไไปที่ไหนเกิดตัวไหนตัวเกิดตัวนั้นตัวตายตัวนั้นตัวขาข่าชลาตัวนั้นตัวทุกข์ตัวลาบากมันอยู่ที่นั่นหมดไม่อยู่ที่อื่นพอที่เราจะไปขาดนู่นขาดนี่ตายที่นู่นตายที่นี่ทั้งปีทั้งนี้เดือนมันอยู่กับลมหายใจเมื่อลมหายใจหมดไปแล้วมันตายได้ด้วยกันทั้งนั้นทั้งหญิงทั้งชายทั้งท่านวานั้นใดแม่นิยมจนกระทั่งศีรษะตายได้ทั้งนั้นเมื่อหมดลมหายใจแล้ว เหตุนี้ลมมีอยู่รู้อยู่ว่าเจ้าของเป็นคนยิ่งมีหน้งซ้ำอะไรยังเป็นพระมีหน้าที่การงานอันเดียวคือการพึ้ปฏิบัติกำจัดที่เรโตรจากภาในจิตใจโดยไม่ต้องมุ่งเสียมุ่งว่ากับมาใดๆเลยควรที่เราจะขม,มักขมันในงานของเราให้ถึงไม่ถึงหน่อยเห็นเหตุเห็นผลภาระจิตใจได้ส่งไว้ซึ่งมรรคผลนิพพานดังขัง้งพุทธการท่านส่งเพราะข้อปฏิบัติอันเดียันง,งานสุปฏิอุทุญ,ญานญาสามาิจิปฏิปนูนี่แหละ เป็นทางเดินเพื่อมรรคผลนิพพานเป็นมุลุบบุคคลแปดก,ก็มายถึงคนคนเดียวนั่นแหละจะเป็นผู้ทรงมรรคทรงผลถึงนิพพานได้เอสาากาโตสาวะสังโฆนั่นแหละคือสาวกอันแท้จริงของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ว่าไว้อย่างงั้นมาจจะสาวกปลอมสาวกอันแท้จริงมาตั้งใจปฏิวัติเาวันนี้พูดเปลี่ยนใจนิดก่อนให้ท่านบพยายอธิบายหนึ่งเพิ่มเติม